สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวกันที่ Chaojing Park ค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นสวนสาธารณะเฉาจิ้ง ที่นี่เคยเป็นพื้นที่เก็บขยะมาก่อน แต่ภายหลังพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางทะเลแห่งชาติ ได้มีการพัฒนาและปรับปรุงให้กลายเป็นจุดชมวิวทะเลค่ะ ที่นี่ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวมากๆค่ะ และยังมีโซนให้ถ่ายรูปแล้วก็มีโซนร้านอาหารด้วยนะ ตอนที่ไปคือลมเย็นมากๆเลยทุกคนสบายมากๆ
สถานที่ท่องเที่ยวที่นี่มีเยอะมากเลยนะคะ ที่ไต้หวัน ต้องให้เป็นคนท้องถิ่นพาเที่ยวนะคะ เราก็ได้ไกด์ที่พูดภาษาไทยได้ด้วยนะคะ แต่เป็นคนไต้หวันค่ะ
ไป
เรียกว่าอะไรนะ เฉาจิ้ง
จริง เขาจริงมากเป็นจุดหมายของรัฐบาล ได้
อ๋อ
แต่ว่าข้อเสียที่วันหยุดนะ ล็อกเข้าไม่ได้ที่
อ๋อ
สะพานน่ะมี ตำรวจ เขาจราจร
อืม ให้กลับไปเลย
เออใช่เพราะวันนี้พอดี
อ๋อ อืม
ฟ้าเปิดแล้วก็เป็นไม่ใช่เป็นวันหยุด ก็ไม่เยอะ
อืม
ก็เลยต้องมา
โอเค ขอบคุณมากค่ะ ตรงนู้นนะคะก็จะเป็นที่ถ่ายรูป สวยมาก สวย
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่ช่อง Krujoy Channel ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ
อยู่นี่จ้า กำลังรีวิว คนขับพูดภาษาไทยได้